สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาแกงพะแนงนะคะ พะแนงไก่ พะแนงไก่ใส่เห็ดหอมแล้วก็ใช้พริกแกงสำเร็จนะคะ ก็จะมีเห็ดหอมหั่น ไก่ประมาณ 4 ขีดนะคะ 4 ขีดหรือครึ่งกิโลประมาณนี้นะคะ มีเห็ดหอมหั่นนะคะ มีพริกไว้โรยนะคะ กะทิ น้ำตาล น้ำปลาแค่นี้นะคะ พี่กาซ่าสวัสดีค่ะ น้องดา พี่กาซ่าสวัสดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็จะผัดพริกแกงเนาะ แกงพะแนงประมาณ 50 กรัมนะคะ ใช้หมดเลย ทำอะไรคะพะแนงไก่ค่ะพี่กาซ่า พะแนงไก่ใส่เห็ดหอม ไม่มีมะเขือพวง ก็เลยเอาเห็ดหอมมา ใส่ปกติพะแนงเขาไม่ใส่ผักเนาะ แต่ว่าดาจะใส่นิดนึงนะคะ พะแนงเขาจะทำข้นๆเนาะ ไม่ใส่ผัก ก็จะผัด แกงนะคะ อันนี้ใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางเนาะ โอ้ยพี่กาซ่าขอบคุณค่ะ ที่ได้มาแจกเงิน เนื่องในโอกาสอะไรเอ่ย โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นสายเปย์แท้ล่ะ เนื่องในโอกาสอะไรคะสวัสดีค่ะพี่ไก่ พี่นิวเจ้าสวัสดีค่ะ พี่ออนพี่ออนสวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสอะไรแจกเงิน แจกหลายบ้านเลย <laughs> เดี๋ยวนะอ่านก่อน น้องดา เดี๋ยวนะ <laughs> นี่สีเริ่มสวยแล้ว จะใส่กะทิ กะทิพอดีว่าแช่ตู้เย็นไว้เนาะ มันก็เลยจะข้นนิดนึงนะคะ พริกแกงพะแนงเริ่มสีสวย เดี๋ยวนะ ขออ่านนิดนึง ยายเล็กสวัสดีค่ะ คือบันไดแบ่งลอยได้เศร้าแค่แจกตังอ่ะ มีใครแจกตัง พี่กาซ่าเป็นเจ๊ เจ๊แจกตังเหรอ เจ๊สายเปย์ <laughs> ยายเล็กคนสวย พี่นิวทักนะคะ ป้าชื่น ป้าชื่นสวัสดีค่ะ นี่เริ่มสีอย่างนี้แล้วนะคะ เริ่มสีอย่างนี้แล้วเราก็จะใส่ไก่มาผัดเลยเนาะ สีสวยเลยนะอันเนี้ย แตกมันสวย ใส่ไก่ผัดเลยเนาะ โอเค เราจะเพิ่มไฟนิดนึงนะคะ ใส่ไก่ไปเนาะ เพิ่มไฟขึ้นนิดนึง โอเค แป๊บนึงค่อยคนนะ ขออ่านนิดนึง พี่กาซาเป็นนายก YouTube <laughs> จะเลือกตั้งเหรอ จะเลือกตั้งเหรอ <laughs> ปลดระวางแล้วนี่สิ้นเดือน <laughs> แจกหลายบ้านเลยนะเนี่ย คุณย่าสวัสดีนะคะ คุณยาย JR สวัสดีนะคะ เฮ้ ผัดก่อน อันนี้พริกแกงก็จะหอมมากเลยนะคะ ปกติบ้านเราก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็เติมหางกะทิใส่มะเขือพวง ปรุงรสนะคะ เติมโรยหน้าใบมะกรูด แล้วก็พริกซอยนะคะ อันนั้นคือบ้านเราเนาะ แต่ว่าที่นี่นะคะ ที่นี่สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวสุกนิดนึงนะคะ เราจะใส่เห็ดหอมเนาะ จะเป็นแกงพะแนงเห็ดหอมนะคะ แกงพะแนงใส่เห็ดหอมนะคะ ใส่ทำไมเห็ดหอมนะคะ ใส่ทำไมเห็ดหอมเนาะ พอดีว่าอยากใส่ <laughs> เวลาราดข้าวมันได้มีผักมีอะไรบ้างไง นี่นะคะ สูตรของดาก็จะใส่พริก เอ้ย ไม่ใช่ใส่พริก ใส่ถั่วลิสงคั่วนะคะ แต่ถั่วลิสงคั่วดาไม่มี นายก YouTube ไล่แจกเงินลูกน้อง <laughs> ยายเล็กบอก ถั่วลิสงคั่วไม่มีดาก็เลยใส่เป็นอะไรนะ ถั่วเนยถั่ว ล้างขวด ค่ะ คุณย่าขอบคุณนะคะ ล้างขวดแล้วก็จะผสมกับหางกะทิ เติมลงไปนะคะ เป็นสูตรใส่ถั่วคั่วนะคะ พะแนงอันนี้ ปกติทั่วไปจะไม่ใส่เนาะ บางสูตรก็จะใส่นะคะ ใส่ถั่วคั่วจะหอมนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่เห็ดหอมเลยเนาะ เพราะไก่นี่จะสุกไวนะคะ เห็ดหอมอ่ะดาซื้อมาแล้วมันก็เป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้เนาะ ดาก็เลยกลัว ดาก็เลยไปหาใน Google เลย ว่าหน้าตาเห็ดหอมนะมันมีตะปุ่มตะป่ำไหม ไม่เคยเห็นตะปุ่มตะป่ำ มันมีนะ <laughs> มันมีหลายพันธุ์ไงของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็มี กลัวไง ขนาดซื้อมานะเนี่ยไม่ได้ไปเก็บนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมหางกะทินะคะ เราก็จะปรุงรสเลยนะ พี่พรพรสวัสดีค่ะ โค้ชพี่ไก่นะคะ พี่พรพรทักทาย เดี๋ยวเราจะใส่ เนยถั่วไปเลยนะคะ นี่เป็นหางกะทินะ เป็นน้ำ แล้วก็ เติมน้ำอีกนิดนึง เป็นหางกะทิ นิดนึงนะคะ เติมน้ำไปเลย นี่เติมน้ำประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นขลุกขลิกกำลังดีเนาะ นี่น้ำประมาณนี้นะคะกำลังดีเนาะพะแนง กะทิมีเหลือเยอะก็เลยจะเอา ใส่ เดี๋ยวเดือดขึ้นมานิดนึงเราก็จะปรุงเลยนะคะ เห็ดก็น่าจะ 2-3 นาทีสุกเนาะเห็ด ปิดฝาไว้นิดนึงดีกว่า ปิดฝาไว้สักนาทีหนึ่งเนาะ ตั้งเวลานิดนึง ลดไฟลง โอเค ขอบคุณทุกท่านนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 5 ท่าน <laughs> ไปไสเบิดล่ะ บ่ทันได้สุกเลย คือหนีไปไสล่ะ คนก็ได้ แกงบ่ทันได้สุกแล้วหนีล่ะ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทักทายไม่ทั่วถึง ป้าชื่นบอกนะคะ ป้าชื่นสบายดีนะคะ หายไปนานเลย ปิดฝาไว้1นาทีนะคะ 1-2 นาที เดี๋ยวดาล้างจานเอามาไว้ใส่พะแนง ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชมนะคะ ส่งใจไปชายแดนนะคะ ตอนนี้นะคะ ป้าชื่นบอกว่าสบายดีนะคะ ส่งใจไปชายแดนตอนนี้เนาะ จะสิ้นปีแล้ว ยายเล็กบอกว่าอยู่อยู่จ้า <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวปรุงเลย ปรุงเลย ปรุงแล้วก็จะสุกแล้ว นี่นะคะ เห็ดหอมจะเป็นดอกเล็กๆก็หั่นประมาณนี้สวยอยู่นะ ตักใส่จานก็คงจะสวย เดี๋ยวเราก็จะใส่ น้ำปลา น้ำปลาสัก2ช้อนโต๊ะ น่าจะครึ่งอันนี้เนาะ ใส่เยอะไม่ได้นะ เค็ม เนี่ยเนาะ ประมาณนี้เนาะ 2ช้อนโต๊ะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ไม่เอาช้อนมาน่ะ ช้อนติดกะทิ ทำไงอ่ะ นี่นะ น่าจะประมาณนี้ ใส่ผงปรุงรสนิดนึงเนาะ ปรุงรสใส่นิดนึงปลายช้อนนะคะ ปลายช้อน ปลายช้อนนะไม่ใช่ปลายฟ้า โอเค เดี๋ยวเราก็จะชิมเลยนะคะ กะว่าเห็ดน่าจะ 3-4 นาที ตอนนี้เห็ดอยู่ในนี้ 3 นาทีแล้วนะคะ ต้มมา 3 นาทีแล้ว เราจะชิมเลยนะ เป๊ะเลยไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะคะ ให้มันออกเค็มติดปลายลิ้นนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เห็ด 4 นาทีแล้วน่าจะสุกแล้วเนาะ เห็ดเนาะ สุกแล้ว เห็ดสุกหรือยัง น่าจะสุกแล้ว ชิมสิ ชิมเห็ด อร่อย หอม เห็ดหอมหอม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักโรย ปกติจะเป็นใบมะกรูดเนาะ ซอย ใบมะกรูดซอย แล้วก็พริก ซอย นี่ เสร็จแล้วนะคะ กลมกล่อมอร่อย เห็ดหอมหอมเลยอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ หอมจัง เห็ดหอมสดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดแก๊สเลย เพราะว่า 5 นาทีแล้วนะคะ ในนี้ ปิดเลย เราก็จะตักใส่จานให้ทุกคนได้ชิมนะคะ พี่ชื่นไม่เจอกันนานเลย ตอนนั้นที่ป้าชื่นหายไปตอนนั้นน่าจะเป็นเหมือนน้ำท่วมสวนแกไหม ใช่ไหมคะป้าชื่น สองปีก่อนอะ ช่วงนั้นอะ โอเค เราจะตักใส่จานเลยนะคะ ตักใส่จานแล้วนะ สูตรนี้อร่อยนะ ดัดแปลงเอานะคะ เป็นเนื้อไก่ล้วนๆเลยนะ ใส่กับเห็ดหอมสดนะคะ โอเค ตักใส่จานโชว์เลย นี่ หอมอร่อยอ่ะ อุ๊ย อยากกินแล้วอ่ะ อยากกินเดี๋ยวนี้แล้วอ่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ไก่ล้วนๆ ลีลาไหม ไม่นะ วางให้มันสวยงาม โอเค ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตวาง จัดจานนิดนึงนะคะ 1 นาทีในการจัดจานนะคะ ย่าทำอะไรกินเนาะวันนี้ ทำอะไรขายเนาะพูดถึง เห็ดหอม เห็ดหอม โชว์เห็ดหอมหน่อย ไม่รู้สวยไหม ดูในรูป อู้ สวยอยู่นะ แล้วเอาอันนี้ใส่ แต่แเสร็จแล้วนะคะทุกคน พะแนงไก่ใส่เห็ดหอมพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ย่าบอกตำน้ำพริก ต้มมาม่า แกงเขียวหวานขาย <laughs> พี่กาซ่า โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่าน อ๋อ เราลีลาพูดเยอะไปใช่ไหม 19 นาทีเลยเหรอ ตอนไปล้างจานยัง 8 นาทีอยู่เลย โอ้ พูดเยอะไปแล้วเนี่ย สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ มาทานพะแนงนะคะ พะแนงไก่ใส่เห็ดหอมนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ สีสันน่ากินนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายรับชมนะคะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีๆนะคะ สู้ๆนะคะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้โบนัสไปแล้ว100นะคะ <laughs> จากนายก YouTube นะคะ นายกกาซ่านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่กาซ่ามาคนแรกนะคะ พี่ออน ยายเล็กนะคะ พี่ไก่ พี่พรพร ป้าชื่นนะคะ คุณยาย JR แล้วก็คุณย่าน้องคุณนะคะ ขาดตกใครก็ขออภัยด้วยนะคะ มีใครอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ พี่ออน เนวาดาออนทัวร์ แล้วก็พี่นิวนะคะ พี่นิวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขออนุญาตจบไลฟ์เลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ